เป็นวอลเลย์บอลแฟนๆบ่าวสองลูก สวัสดีครับ มีโปรแกรมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลที่น่าติดตามน่าเชียร์ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปดูเลยครับ ยี่สิบแปด พฤษภาคม วอลเลย์บอล AVC Volleyball Women Challenge Cup มาถึงรอบ semi-final แล้ว มีสองคู่ครับวันนี้ คู่แรก สิบหกนาฬิกา เวียดนามพบ Australia ติดตามเชียร์ติดตามชมทีมเก่ง คู่ที่สอง ฟิลิปปินส์เจ้าภาพพบคาซัคสถาน สิบเก้านาฬิกา ทีมใดจะเป็นผู้ชนะจะเป็นทีมชนะเพื่อเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สนามฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพ ติดตามเชียร์ครับ เวียดนาม Australia สิบหกนาฬิกา และฟิลิปปินส์เจ้าภาพพบคาซัคสถาน สิบเก้านาฬิกา ลุ้นเชียร์ลิงก์มา ปักหมุดให้ใต้คลิปนี้ เชียร์วอลเลย์บอล AVC ครับ สองพันยี่สิบสี่ ด้วยกัน ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเชียร์กันครับ และพบกันตามเวลา สวัสดีครับ